สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เหมยจะมาเล่าประสบการณ์การติดโควิดที่อเมริกาให้ฟัง <laughs> จะบอกว่าตั้งแต่มาอเมริกาแล้วนะคะ คือเราฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็ม คือของแอสตราเซเนกาทั้ง2เข็มเลย เหมยเพิ่งฉีดล่าสุดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ แล้วเหมยก็มาบินมาอเมริกาเมื่อเดือนที่ 12 เดือน 12 วันที่ 7 โดยประมาณค่ะ แล้วมาถึงปุ๊บ ปรากฏว่าผ่านไปประมาณ2อาทิตย์โดย หรือว่าอาทิตย์หนึ่งอะ ประมาณนี้แหละอ่ะฮะ แล้วเหมยมีอาการเจ็บคอ เราก็ไปตรวจโควิด คือตั้งแต่มาถึงต้องบอกว่าเราอะไปตรวจโควิดตลอดเลย คือ 2-3 วันเราก็ไปตรวจ 2-3 วันเราก็ตรวจ เพราะว่าเรามาเที่ยวไง พอเรามาเที่ยวใช่ไหมคะ แล้วก็มี plan ที่จะไปออกไปข้างนอกทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน run ตลอดว่าเราจะไปไหน มี plan ตลอดอะไรอย่างเงี้ย อือฮะ แล้วเราก็เริ่มเจ็บคอ อือฮะ เจ็บคอปุ๊บ เราก็เลยตายละ เจ็บคอ เริ่มไอ เริ่มมีอาการไอ เจ็บคอ คือตื่นมาวันต่อมาคือแบบเหมือนพูดไม่ได้เลย เสียงแหบไปเลย แบบเจ็บคอมากจนแบบคิดในใจว่าเฮ้ยโควิดเล่นงานแล้ว คิดแบบนี้นะ คือแบบตายแล้ว คือแบบ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง แล้วเขาก็บอกว่าค่าการที่การติดโควิดคือมันน่ากลัวไง เพราะพี่ชายเหมยน่ะเคยติดโควิดไปก่อนหน้านี้ คือน่ากลัวมาก คือแบบเขาแบบผอมไปเลย ผอมจนแบบเหมือน คือเหมือนจะตายอ่ะ แล้วเราก็เลยรู้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราติดโควิด ยิ่งอยู่ต่างประเทศ นี่เหมือนจะทำยังไงดี ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้มาอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา อือฮึ เรามี plan ว่าทีแรกเรามี plan ว่าเราจะมาเที่ยว3เดือน อือฮึ แล้วก็มี plan ทุกวันเลย เราจะไปโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นไปต่างจังหวัดบ้างแหละไปโน่นนี่นั่นบ้างคือแบบเราจะไป LA คือเรามี plan ว่าเราจะไปเยอะมาก อ่าฮะ แล้วเราไปตรวจโควิด เรารู้ว่าเราเป็น positive ก็คือติดโควิด แต่จริงๆอ่ะเขามีอาการก่อนหน้านั้นแล้ว คืออย่างที่เหมยบอกคือเหมยมีอาการไอเจ็บคอ อือฮะ แต่ตอนที่เหมยไอเจ็บคอเหมยไม่ได้ไปตรวจนะ ยังไม่ได้ไปตรวจนะคะนอนอยู่บ้านอีกประมาณเกือบ3วัน คือแบบเหมือนลุกไปไหนไม่ได้ คือแบบอาการแบบเฮ้ยเหนื่อย นอนอยู่บ้านกินยาอย่างเดียวคือกินยาคิดว่าตัวเองแบบ แล้วอากาศมันหนาวไง เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัยเราแค่ไอเฉยๆมั้ง เพราะว่าคนอื่นเขาก็ไอไอไอกันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติเพราะอากาศหนาว หนาวแล้วก็เย็นอะไรเงี้ย ขี้มูกไหลตลอด คือจะสังเกตนะคะ จมูกแดงๆตลอดทุกครั้งที่ออกจากบ้านอ่าฮะ จมูกจะแดงด้วยความที่ว่าเราใส่แมสด้วย เราแบบอากาศเย็นด้วยอะไรเงี้ย อือฮึ แล้วเราก็นอนอยู่บ้านหลังจากนั้นเราก็นอนอยู่บ้านอยู่3วัน คือแบบเริ่มแบบ อาการเริ่มดีขึ้นนิดหน่อยเราก็เลยบอกเฮ้ยชวนพี่บอกว่าเฮ้ยเราไปตรวจโควิดเหอะแล้วแบบเราก็อยากรู้ว่าเราติดโควิดหรือเปล่าเพราะพี่ก็เริ่มรู้สึกว่าพี่ก็ไอเหมือนกัน เราก็เลยโอเคเราไปตรวจ พอเราไปตรวจปุ๊บเราก็รอผลนะคะเพราะช่วงนั้นโอไมครอนคือตอนที่เหมยมาแรกๆอ่ะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วโอไมครอนที่นี่คือคนต่อแถวยาวเหยียดมากอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วง New Year ด้วยนักท่องเที่ยวก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อแถวยาวเหยียดมากแล้วเขาก็บอกว่าทีแรกเขาบอกว่า1วันคือ24ชั่วโมงจะได้นะแต่พอเราไปตรวจจริงๆเขาส่งเมลมาบอกเราเลยว่า5วันนะถึงจะได้ผลเรารอผลอีก5วันแต่ในระหว่างนั้นเราไม่ออกไปไหนนะหลังจากที่เราไปตรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราไปตรวจแต่เราก็คิดแล้วแหละว่าเราเป็นแน่เลย แล้วก็อยู่บ้านตลอดเลยกักตัวอยู่บ้านอะไรเงี้ยอยู่บ้าน โดยที่ไม่ออกไปไหนเลย แล้วพี่เขาก็เลยบอกก็กักตัวอยู่บ้านแหละไม่ต้องออกไปแลดแล้วอะไรเงี้ยคือแบบไม่ต้องไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคก็อยู่บ้านเพราะว่าเรารู้ว่าเราติดโควิดแน่นอนแล้วเราก็รอผล5วันผลของเหมยไม่มา <laughs> คือผลของเหมยอ่ะไม่มา รอเมลได้รอเท่าไหร่ก็ไม่มาสักทีอะไรเงี้ยแต่ผลของพี่มาว่าตกลงเป็น positive นะคะแล้วก็คิดตายละพี่เป็นเราก็ต้องเป็นแน่เลยแล้วเราอาการหนักกว่าพี่อีกอ่ะ <laughs> เราอาการหนักกว่าพี่พี่เขายังแบบเหมือนแค่ไอเฉยๆแต่เราทั้งมีไข้ไอ คือลุกจากที่นอนไม่ได้คือนอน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 แล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่นี่เขา ถ้าอาการไม่เยอะเขาไม่ให้ไปโรงพยาบาล เขาบอกเลยว่าให้นอนอยู่บ้านนะคะให้นอนอยู่บ้าน5วันหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นโควิดให้นอนอยู่บ้าน ห้ามออกไปไหนเลยกินยาพาราเซตามอลไทลีนอลที่แบบอาการปวดลดไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบยาแก้ไออย่างเงี้ยก็กินได้คือมียาอะไรเราก็กินอะที่แบบเหมือน จะให้เราอาการดีขึ้นเราก็กินอะแล้วเรามาจากเมืองไทยเราไม่ได้เอาฟ้าทะลายโจรมา จริงๆน่าจะเอามาด้วยนะก็เป็นอะไรที่ดี แต่เหมยไม่มีไงก็เลยไม่ได้กินแล้วก็กินยาแล้วก็นอนกินยาแล้วก็นอนกินยาแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นแล้วอาการเขาก็ดีขึ้นเองแต่ไอเนี่ยหายากหน่อยก็จะไออย่างนั้นตลอดไอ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 ไปไหนก็ไออะค่ะโดย แต่หลังจาก5วันใช่ไหมแล้วก็ออกไปข้างนอกได้แต่เขาบอกว่าให้เราต้องใส่แมสตลอดเลยที่ไม่ใช่อยู่ park หรือว่าอะไรคือออกไปข้างนอกนะเขาให้ใส่แมสตลอดห้ามไปนั่งกินข้าวในร้านอาหารห้ามอะไรอย่างเงี้ยคือห้ามเหมือนเราก็ต้อง save ตัวเอง save คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยรับผิดชอบต่อสังคมพูดง่ายๆเราก็ประมาณนั้นน่ะเราก็ออกจากบ้านได้นะ แล้วก็พยายามเลี่ยงๆไม่ยืนใกล้คนแก่ไม่ยืนใกล้เด็กอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะเรามี plan ว่าเราต้องไปเที่ยวไงเรามี plan เที่ยวทุกวัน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 มี plan เที่ยวทุกวันเราใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดไปไหนมาไหนแล้วก็ล้างมือตลอดอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นว่าเราไปเดิน park ที่แบบ open air อย่างเงี้ยเราก็จะถอดแมสอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะถอดแมสเพราะถ้างั้นนะเราจะไม่ถอดแมสเด็ดขาดเราจะแบบอยู่ใน subway หรือเดินไปไหนที่อยู่แบบ อยู่ในตึกไปซื้อข้าวอะไรเงี้ยเราใส่แมสตลอดเวลาค่ะ แล้วอาการก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้น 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 พี่ก็ดีขึ้น เหมยก็ดีขึ้นอะไรเงี้ย ดีขึ้นก็ไม่มีอะไรก็แค่ไอนิดหน่อย ไอ แต่ตอนนี้ก็ยังไออยู่นะ ไอแบบเหมือนอากาศมันหนาวด้วยมั้ง คือหนาวเพราะว่าหิมะตก บางวันหิมะตกสลับกับบางวันแดดออกหิมะตกสลับแดดออกอยู่แบบเนี้ย เพราะอากาศมันก็หนาวอะ ดูแต่พูดไปสิพูดไป คนก็มีควันออกคืออากาศหนาวหนาววันหนึ่งก็ประมาณ-5 -6อะไรอย่างเงี้ย ถ้ารวม feel like เข้าไปก็เยอะกว่านั้นอีกประมาณ-10บางวันก็1 2 3องศาอะไรอย่างเงี้ยคือหนาวอะค่ะ แล้วแต่วันอือฮึเหมือนวันนี้ก็หนาว <laughs> หนาวดูดิเออแต่ตอนที่เป็นโควิดนะคะโอไมครอนเนี่ยคิดว่าตายแล้วเหมือนจะตายแน่เลย <laughs> กลัวมากบอกตรงๆกลัวมากรีบพิมพ์ไลน์ไปบอกที่บ้านเลยว่าแม่ติดโควิดอะไม่รู้จะทำยังไงทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออที่บ้านเขาก็เป็นห่วงก็โทรมา คือทุกคนที่บ้านก็เป็นห่วงก็โทรมาถามเฮ้ยเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็คิดว่าเออเรารอดมาได้ตรงนั้นก็โอเคอะด้วยความที่ว่าเราอาจจะฉีดวัคซีน2เข็ม อือฮึแล้วร่างกายเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ไงเรายังไม่แก่ แต่ถ้าเป็นคนแก่อย่างเงี้ย อันนี้เราก็ไม่ทราบนะ อาจจะฉีดวัคซีน2เข็ม3เข็มแล้วก็ เราก็ไม่ทราบอะว่าคือร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าฉีดวัคซีนก็ยิ่งดีกว่าไม่ฉีดวัคซีนนะ อือฮึคือที่นี่เขาก็บอกเลยว่าให้ไปฉีดวัคซีน อือฮึให้ไปฉีดวัคซีนพอไปฉีดวัคซีนนะเขาก็จะแบบเหมือนไม่ตายอะเออหรือยกเว้นคนที่แบบ ต้องบอกว่าซวยจริงๆอะคือแบบร่างกายไม่ไหวร่างกาย อ่อนแออะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากที่นี่เขาก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะเขาจะพีกสุดๆเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว แล้วก็พอเข้าเดือนนี้เดือนที่แล้วคือเดือนธันวา เดือนธันวานะคะเป็น New Year อย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวที่นิวยอร์กเยอะมากคนต่อแถวเข้าคิวแบบตรวจโควิดเยอะมากแต่ที่นี่นะเขาดีตรงที่ว่าเขามีซุ้มตรวจ ซุ้มแบบเหมือนเป็นรถจอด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 แต่เราจะขึ้นให้ดูว่าเขาจะมีรถจอดยังไงนะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแหย่จมูกให้เราแบบเอาพาสปอร์ตไปยื่นได้เลยพาสปอร์ตไปยื่นได้เลยว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ต้องพูดอะไรก็ได้พาสปอร์ตยื่นให้เขาเดี๋ยวเขาก็ทำให้เองเออแล้วเราก็จะได้ ticket เล็กๆมาแล้วเราก็ไปแหย่จมูกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะบอกเอง หรือว่าถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งมาก เราก็ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษมากก็ได้ เอาแค่แบบพอสื่อสารรู้เรื่องเขาก็โอเคเขาก็รู้แหละว่าเราเป็นคนเอเชีย เราเป็นคนแบบต่างชาติอะเหมือนต่างชาติไปบ้านเราใช่ไหมเขาก็พูดภาษาไทยไม่เก่งเหมือนกันน่ะ เราไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก แต่ถ้าเก่งได้ก็ดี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 เลยแหละนะคะ เออ เอาแค่ฟังรู้เรื่องอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วแหละ เออ เหมือนต่างชาติไปบ้านเราอะเขาก็แบบน่ารักนะ <laughs> พูดแบบไทยชัดมั่งไม่ชัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เขาก็คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นแหละ เออ ที่นี่เขาคนที่นี่เขาอัธยาศัยดีค่ะ อัธยาศัยดีอะ แล้ว โอ้ย อากาศก็หนาว แต่คิดว่าโอไมครอนสำหรับเหมยนะ ก็ ไม่อะไรเยอะมาก ไม่อะไรเยอะมาก อะฮะ ไม่อะไรเยอะมากก็แค่ไอเจ็บคอ ไอเจ็บคอเป็นไข้ เป็นไข้อยู่2วันอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่คนอื่นเราไม่ทราบ คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเขาอาจจะอาการเป็นหนักก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ถ้าอาการเป็นหนักเขาถึงให้ไปโรงพยาบาล เพราะถ้าไม่อาการไม่เป็นหนักเขาให้กักตัวอยู่บ้าน อยู่บ้านเลย ให้นอนอยู่บ้านอยู่บ้านเดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อือฮึเพราะไม่เห็นเพื่อน เพื่อนหลาย ๆ คนที่อยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยนะคะ เท่าที่ไปอ่านคอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าพี่เป็น ญาติพี่น้องเป็นทุกคนเขาก็จะ นอนอยู่บ้าน เออ เออ แล้วก็มีอีกอาการหนึ่งเขาจะท้องเสีย จะท้องเสียคืออาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยวันหนึ่ง2รอบวันหนึ่งรอบหนึ่งแต่เหมยเป็นคนถ่ายยากอยู่แล้วไง ไม่มีคำว่าท้องเสีย อือฮึก็มีแค่ไอเจ็บคอ เป็นไข้ เป็นไข้อยู่2วัน กินยานอน กินยานอน กินยานอนก็หายเอง แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสัก10วันโดยประมาณเหมยก็มาตรวจโควิดอีก ผลก็เป็น negative แล้วก็มาตรวจอีก คือย้ำอีก ย้ำอีก ย้ำอีก อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็น negative ตลอด ก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่นิวยอร์กเนี่ย ที่อเมริกาเราเดินไปตามแยกไฟแดงอะ เขาก็จะมีจุดแบบตรวจโควิดฟรี เป็น PCR ด้วยนะ PCR test คือแบบฟรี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 ทุกที่ เราอยากตรวจซุ้มไหนเราเดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตรวจได้ ตรวจได้แบบฟรี ฟรี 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 ย้ำอีกทีว่าฟรี เหมือนครั้งแรกที่ไปมา <laughs> ย้ำอีกทีนะคะว่าฟรี แล้วเขาก็จะส่งผลมาบอกทางอีเมลว่าเราเป็น positive หรือ negative positive หรือ negative อะไรเงี้ย คือเขาจะเป็น PCR นะ ไม่ได้เป็น ATK เออ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือสิ้นเดือนนี้มกรา นะคะ สิ้นเดือนนี้มกราต้องบอกว่าเดือน กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ที่นี่เขาจะให้ ATK ฟรีนะคะ แค่ลงทะเบียนในเว็บไซต์4อันต่อ1ครอบครัว อ่าฮะ4อัน4อันนะคะ4อันต่อ1ครอบครัวใช่ค่ะ เขาก็จะส่งมาให้ที่บ้านเลย เราแค่เข้าไปกรอกรายละเอียดในเว็บไซต์เขาอะไรอย่างเงี้ย คือที่นี่เขาดีนะ ทุกอย่างเป็นอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างเป็นเว็บไซต์หมดเลย เราจะซื้อของอย่างเงี้ย เราก็ซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้ ทุกอย่างซื้อในอินเทอร์เน็ตได้เองเลย โดยที่ไม่ต้องเดินไปซื้อเอง อ่าฮะ หรือว่าเราเดินไปดูที่ช็อป เออ เราอยากได้อะไรสมมตินะ เราจะซื้อของเราอยากได้อะไร เราก็ดูรุ่นไว้ เออ แล้วเราก็มาซื้อในอินเทอร์เน็ต แล้วเขาส่งมาให้ที่บ้านเองฟรี เขาฟรีค่าขนส่งด้วยนะ ATK ที่ว่าเมื่อกี้นะคะเขาจะฟรีค่าขนส่งคือเขาจะส่งไปที่บ้านทุกอย่างคือฟรีหมดเลย ตรวจแบบเหมือน test ของเราเองแบบเหมือนว่าเราเป็นหรือเปล่าเราไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขาดีอะค่ะ อะไรก็ ไม่หรอกบางอย่างก็ไม่ดี แต่บางอย่างก็ดี อ่าฮะแต่หมายก็ว่าส่วนเรื่องโควิดเนี่ยเขาก็ดีนะเขาตรวจ PCR ทุกคนก็มี PCR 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 หมดเลยอะไรเงี้ย แล้วสามารถเอาผล PCR เนี่ยขึ้นเครื่องได้ด้วย เพราะว่าถ้าเหมยกลับเมืองไทยใช่ไหมคะมันก็จะมาตรวจ PCR แล้วก็เอาผลเนี่ยสามารถขึ้นเครื่องบินได้เหมือนกัน โอเคค่ะ งั้นเหมยขอจบไว้แค่นี้แล้วกัน เหมยแค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าเหมยติดโควิดแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือโควิดไทยไม่เป็นมาเป็นโควิดอเมริกา คือมาเที่ยวอเมริกาแล้วติดโควิดซะงั้นดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะถ้าเป็นอะไรมากนะ เราคงแบบว้าวประกันก็ไม่มี โรงพยาบาลก็ยาก คือทำอะไรก็ยากไปไหนก็ยากอะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่ถามพี่ลุงป้าน้าอามาเขาก็บอกว่าที่นี่ถ้าเราอาการหนักเราก็ไป admit ที่โรงพยาบาลได้เลย แต่ไม่รู้ว่าเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่า เพราะเรายังไม่เคย admit แต่คิดว่าน่าจะเสียละมั้ง ถ้าเราเป็น เหมือนตอนนู้นอ่ะ เราไปซื้อยาเหมือนตอน ปวดท้องใช่ไหมอะคะ ไปซื้อยาที่นี่อ๋อลืมบอกอีกที่หนึ่งที่อเมริกาถ้าไม่มีใบสั่งแพทย์นะ ซื้อยากินไม่ได้นะ ที่เป็นยาปฏิชีวนะนะ ที่เป็นยาปฏิชีวนะที่แบบเหมือนยาแรงยาขั้นรุนแรงที่ไม่ใช่พาราเซตามอลอ่ะยาพาราเซตามอลอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้ แต่ถ้าเป็นยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะอย่างเงี้ยมันต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะถึงจะซื้อได้ ไม่งั้นเขาไม่ขายให้เราเขาไม่ขายเลย ไม่ว่าจะเป็นยาที่แบบเป็นปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อเขาไม่ขายให้เรา เราจะต้องไปหาหมอก่อน พอไปหาหมอหมอก็จะเขียนใบสั่งแพทย์มาให้เราอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วเราต้องเก็บใบนั้นไว้ตลอด เราจะได้ไปซื้อได้ เพราะไม่งั้นเราซื้อยาที่นี่ไม่ได้นะ อ่าฮะ โอเคค่ะ งั้นขอจบไว้แค่นี้เลยแล้วกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้า ถ้าอยากให้เหมยไปไหนในนิวยอร์กอีกนะคะ บอกมาได้เลย แต่เหมยคิดว่าเหมยน่าจะไปหมดแล้วในนิวยอร์ก ยกเว้นแบบเหมือนต่างจังหวัดคือแบบนอกเมืองอะไรเงี้ยที่ยังไม่ได้ไปอะไรเงี้ย ก่อนที่เหมยจะกลับเมืองไทยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย